นิทานอีสปเรื่องกวางกับเสือ กวางตัวหนึ่งหนีการตามล่าของนายพราน กระโจนเผ่นหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพบถ้ำแห่งหนึ่งก็ลนลานรีบเข้าไปหลบซ่อน โดยไม่ทันได้สำรวจให้ดีเสียก่อน ขณะนั้นเสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในถ้ำได้ยินเสียงฝีเท้าของกวางก็สะดุ้งตื่น มันเห็นกวางเดินตื่นกลัวเข้ามา เสือโคร่งก็แสยะยิ้มแยกเขี้ยวนึกในใจว่า โอ้โห วันนี้โชคดีจริงๆ จู่ๆก็มีเหยื่อมาให้ขย้ำกินถึงที่ เสือโคร่งหมอบซุ่มรอให้กวางเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วกระโจนเข้าตะปบกวางโชคร้าย กินเป็นอาหารได้อย่างง่ายดายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีสติพิจารณาให้รอบคอบก่อนเสมอ พุทธภาษิต สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก